เนี่ยลูกนี่
เนี่ยมา
ใหญ่ที่สุดเลยไหมน่ะ
เออ นั่นแหละ เพราะว่าไปตั้งมันแล้วก็
นี่คือการย้ายโอ่ง
เอ้า
วางเบา
ๆ เตะมา
เอ้ รวด
นี่แน่ เพิ่นจังฮู้จักเตรียมที่เตรียมทาง
โอ้ย ได้กระเทียมเพิ่นกระดาษไดโบยังดีพุ่น
ขนาดที่หยังบุ
หม่องตั้งก็บ่มี
ไดโบยังดีพุ่น
น้ำก็เต็มมากอก
กะว่าเอามาแจกเดียวกับหมดโอ่ง แจกเดียวอีหลี ซอดซ้ำ
ตักเอาติบัดนี้
เว้ย
ตักแล้ว
เป็นลมอยู่นี่ ตักน้ำสามโอ่ง
ไปยัง
เออ หนึ่ง สอง เออ หนึ่ง สอง เอ็ด หนึ่ง สอง
เออ เออ พอบ่ พอบ่ พอ ติดตามกันแล้ว
เออ พอ พอ
ว่ามีสองยางรอดได้ไหม
ว่ามันได้ยางรอดได้
เราเห็ดหน่อไม้ก็สิรอด เอาไม้มาแขวนนี่
พี่ ไปพี่
เด้
มีทางไปอยู่
พัก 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 ทางไหน ทางไหน ทางคอยอยู่วะ
ทางที่
หลายผู้หลายคน ยังไง
ปลาแล้ว
ลงมา
อ่ะ เออ
เอาไม้ออกม้วนมึงอ่ะ
ไม้ออกเด้อ
ไป เด้อ หลัง เอาติดยังวะ
ติดแทง มึงก็ยกแล้วเตรียมปลายมันน่ะ
ฟังสูงไป
เอาไปติดมาอีก
เออ เอา
บ่ดีเด้ ตำคุณเด้อน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พักไปหน่อยนึง เอาขี้ดินมาทางนี้
มันจะตำไหน
ตำ นึกเอาอันนั้น
พักลงไปดินยกไปก็อยู่แล้ว
เออ เอาไอ้
ไม่ออกกัน เอา
เอานี่ เอานี่
เอา
มาได้บ่
บ่ได้ บ่ได้ อย่าบ่ฮ้อน อย่าบ่ฮ้อน
พี่บูดเคี่ยวดินมาเนี่ย จอบกูนะ จอบอยู่นั่นน่ะ สั้นแจ้งๆ กันนั่นน่ะ
บ่พอนั่นน่ะ น่ะนวล พุ่นน่ะ จอบอ่ะ พุ่นน่ะ อันสูงๆ อ่ะนะ หม่องสูงๆ อ่ะ
เอา พอแล้ว พอแล้ว เอา
อันบ่เอานี่ใส่ใหม่นี่ใส่
เออ พวกเก่าหน่อย
ก็เสียสร้างไปเสียเอาไป